ก็ Biron ใกล้จะ collab แล้วนะครับกับอิตาโดริยูจินะครับในจูจุสึนั่นเองเนาะเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเดินเกมของ Biron กันบ้างนะครับใน patch ปัจจุบันนั่นเองเนาะเฮ้ยอันนี้เล่นได้นะ เล่นได้เล่นได้ ต้นเกมตัวเราค่อนข้างเก่งนะครับ พยายาม skill หนึ่งกวาดให้โดนนะสวยครับ ต่อได้นะ เฮ้ยได้นะ สวย โอเคตาย เรียบร้อยฮะเฮ้ยเล่นได้นะ เล่นได้เล่นได้เล่นได้ ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย ไหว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  เฮ้ยไหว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 ยาวๆ ปึ๊บเรียบร้อยต่อได้ครับ โอเคเฮ้ยยังไง เกี่ยวมา โอเคสวยฮะ ผมขอแนะนำเพจบริการเติมคูปอง RoV ราคาสุดคุ้มสะดวกปลอดภัยเพจพ่อมดเคเบิลเปย์การันตีคุณภาพโดยผู้ใช้จริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpay.com เติม RoV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ID ได้รับส่วนลดสุดคุ้ม ทุกๆยอดเติม 100 บาทเราจะได้รับ Clever Coin ด้วยนะ อย่าลืมนะครับผม เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับผม อย่าลืมนำโค้ดส่วนลด ARASTi ไปใช้ด้วยนะคะ จะได้ส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะ แล้วเจอกันครับ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARASTi Channel เช่นเคยนะผมก็วันนี้กับเจ้า Biron กันบ้างเนาะ ก็ Biron ใกล้จะ collab แล้วนะครับกับอิตาโดริยูจินะครับในจูจุสึนั่นเองเนาะก็ผมกำลังเก็บเม็ดส้มอยู่พอดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเดินเกมของ Biron กันบ้างนะครับใน patch ปัจจุบันนั่นเองเนาะโอเค ก็มาถึงเราก็โดดขึ้นมาก่อนนะครับอันนี้ถ้าโรมมิ่งเราเป็นตัวที่ตัวทำนะใช้คำว่าตัวทำนะครับแล้วก็มาเดินกับโรมมิ่งเนาะโอเคยีน่าโผล่แล้วนะครับ อันนี้เวลาเคลียร์ wave ต้นเกมนะครับพยายามดึง wave ก่อนนะ ตีทีนึงนะครับแล้วก็ skill หนึ่งให้โดนทั้งหมดนะครับนี่ประมาณนี้นะเราจะได้ stack เต็มพอดีนะครับ โอเคเรียก flick นะโอเคครับ flick แล้วครับ อันนี้เคลียร์ wave ปกติได้ครับ ต่อมานะครับให้มายึดพุ่มก่อนนะอย่าเพิ่งตี object ก็ได้นะครับเพราะเผื่อเขาเดินขึ้นมานะโอเคอันนี้เขาเดินขึ้นไม่สุดนะครับเผื่อมี fight นะ อันนี้ก็ต่อไปนะครับไล่ไปอันนี้เราการันตีได้ object แน่นอนแล้วนะครับแล้วก็ตีปูไปนะ เวลา fight กลางแม่น้ำอะครับเวลาเราดูว่าเขาขึ้นมาหรือไม่เนี่ยมันไม่ใช่ทุกครั้งนะครับที่เราสามารถที่จะเข้าไป trade กับ mage หรือคู่กลางเขาได้นะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างระยะประชิดเนาะถ้า mage เรามัน fight หมู่ได้ไม่เก่งมากเนี่ยสมมติ mage เขาเป็นอิกนิส mage เราเป็นตูเลนอย่างเงี้ยเราอาจจะคุม fight ตรงแม่น้ำค่อนข้างยากนะครับเวลา fight กันต้นเกมเนาะเพราะฉะนั้นก็ระวังด้วยนะครับผมไม่ใช่ทุกครั้งที่เราจะไป fight ได้นะ อันนี้ต่อได้นะครับ โอเคตีต่อไปเรื่อยๆนะครับเราเลี้ยง stack ได้นะ โอ้ shit เฮ้ยแลกได้ครับ เฮ้ยเชีย flick แล้วนี่หว่า โอ้ อันนี้พลาด อันนี้พลาด จริงๆก็รอดนะ ก็เดินตรงไปนะครับ ก็ Biron มันได้ buff มานะครับ ก็ล่าสุดเลยนะครับ ก็ buff ลด cooldown skill 2นะครับ แล้วก็เพิ่ม base เกราะตามเลเวลนะครับ ยิ่ง level up ก็จะได้เกราะมากขึ้นเนาะ แต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ แต่ก็ดีกว่าไม่ buff เนาะ แล้วก็ได้เกราะเพิ่มขึ้นจากท่า ultimate นะครับ เวลาเรากดท่า ultimate ไม่ว่าเราจะมี stack แดงหรือไม่มี stack แดงก็จะได้เกราะมากขึ้นนั่นเองนะครับผม ข้อควรระวังของการเล่น Biron เนี่ยเราควรจะเก็บ stack ตลอดเวลานะครับผม ในการตอด fight เนี่ย1 stack ก็เพียงพอนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ตอด fight นะ แต่ว่าถ้าเล่นแบบ full burst จริงๆนะครับ ควรจะมี stack แดงประมาณ 2 ขีดขึ้นไปนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถ burst ได้ damage ที่มันถึงใจนะครับผม การ combo ก็จริงๆไม่ตายตัวนะ เฮ้ย อันนี้เล่นได้นะ เล่นได้เล่นได้ ต้นเกมตัวเราค่อนข้างเก่งนะครับ พยายาม skill 1กวาดให้โดนนะ สวยครับ ต่อได้นะ เฮ้ย ได้นะ สวย skill เรามันค่อนข้าง cooldown ไวนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเลี้ยง stack ดีๆ cooldown ดีๆนะครับ แล้วก็พอสมมติว่าโดนลุมอย่างเงี้ย ถ้าเรามี stack แดงแล้วเราใช้ skill 1ลูดให้โดนหมดเนี่ย มันค่อนข้างดูดเลือดเยอะเนาะ แล้วก็ วิธีเก็บ stack ให้มันได้ stack เยอะๆนะครับ คือการใช้ skill 1ตอนเราตีปกติใส่ creep ไปแล้วประมาณ3ฮิตนะครับ คือหรือสังเกตง่ายๆคือหลอดสีเหลืองอะใกล้จะเต็ม ใกล้จะเป็นหลอดสีแดงครับ เราก็ใช้ได้นะ โอเค น่าจะ flick ครับ flick ไปละ เฮ้ย ตายนะ เราได้ป้อมง่ายนะ ulti เรากันป้อมได้นะครับ ชิวๆนะ แต่ก็ Biron นะครับ คือเวลากดโซโล่เนี่ย หรือกด 2 กด 3 เนี่ย ที่ไม่ได้กด 5 แล้วกัน ค่อนข้างลำบากนะครับ ในช่วงแบบเล่นไปเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่าตัวมันเล่นยากนะครับ คือเพื่อนจะไม่ค่อยเหลือ stack ให้เราใช้นะครับ คือเราจะไม่มีที่ให้เขา stack อะ feel มันคล้ายๆตูเลนครับ คือตัว collab patch เนี้ยเนี่ย แม่งแทบจะต้องใช้ stack ทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นตูเลนนะครับ หรือ Biron นะ สำคัญมากเลยนะครับ เรื่องการเลี้ยง stack ของ Biron เนี่ย เพื่อนชอบแบบเคลียร์ไม่รอนะครับ <laughs> จริงๆ Biron มันต้องการ stack มากๆเลยนะ อันนี้ก็ตีไปได้เรื่อยๆนะครับเขาโผล่ไปละ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
ไบรอนค่อนข้างเก่งต้นเกมนะครับ ตัวที่ Biron จะแพ้ก็พวกฟอร์เรนอะไรอย่างนี้นะ ก็ feel Allain เลย Allain แพ้ตัวอะไร Biron ก็แพ้ประมาณนั้นนะครับผม แต่อาจจะแพ้ก็เยอะกว่านิดนึง โอเคครับ รอดอยู่ ชึบ แล้วก็ไม่ต้องกลับบ้านนะครับเราดูดเลือดได้นะเราก็ดูกับ creep ตัวเล็กนี่แหละครับ แล้วก็เลี้ยง stack ไปเรื่อยนะ อันนี้ผมเล่นเป็น rune คีนะครับห้อยคีมานะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสทุบติดคีนะครับผมพยายามตอนนี้พยายามวิเคราะห์เล่นสาย ดาบคีชิ้นหนึ่งอยู่คล้ายๆ feel แพนด้าดาบคีตอนชิ้นสุดท้ายอะไรประมาณนั้นนะก็โอเคอยู่นะครับ นี่พอ skill 2คีเนี่ยบอกได้เลยว่า late game เนี่ยก็มี 2-3 พันอยู่นะ ชุดเดียว carry หายได้เลยนะครับ โอเคเจ็บหนักครับ combo พื้นฐานเลย2 stack นะครับก็คือ2 1 ulti แต่ถ้าเรามี stack แค่ขีดเดียวก็คือ2 1 ulti เราจะได้เกาะเยอะหรือไม่ก็2 ulti 1อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะครับผม
รวมตัว
แต่ถ้าเรามี2ขีดอะเรา2 1ตอน ulti เราจะไม่ได้ ulti แบบเปิดโหมดนะครับแต่ถ้าเรามี stack เดียวเนี่ยเรา2 1 ulti เราจะได้ ulti แบบเปิดโหมดนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ เพราะว่าตอนเรามี stack เหลืองเนี่ย skill 1เนี่ยมันจะได้ stack ค่อนข้างเยอะนะครับนี่เห็นไหม เอ้ย flick เลยเหรอเล่นได้นะ โอเคครับตายครับ เฮ้ยสวย ไปกันต่อฮะ เฮ้ย เราใช้ skill ได้เลยนะครับไม่ต้องแบบเฮ้ยยังไม่อยากใช้กั๊กอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นนะครับคือแบบ ถ้ามันโดนป้อมตี หรือเพื่อนโดนกำลังโดนไล่เนี่ยเรามี stack เนี่ยเรากด ulti ขโมยความเร็วการเคลื่อนที่ได้นะครับก็ถึงแม้มันจะขโมยเบื้อกๆนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะช่วยเพื่อนได้นะเฮ้ยนี่ไหวนะ ดึงหน่อยครับ เยอะไปนะไวโอมันจะฟรีนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เด้งเลือดไปเรื่อยครับ มาต่อได้ครับ เวลามี1 stack ก็ใช้ skill 2ก่อนแล้วทุบนะครับ stack มันจะหายไปนะครับแล้วก็ใช้1ลาก creep นะครับ stack ก็จะกลับมาเต็มใหม่นะ เฮ้ยนี่เล่นได้ เกือบตาย
โจมตี คริกซี่
เฮ้ย สวย ไม่มี creep นะเพื่อน นี่เห็นไหมผมแทบแบบไม่ต้องเจ็บนะครับก็คือแบบตีปุ๊บกวน ulti ป้อมตีกวน ulti แล้วเดี๋ยว ulti ก็มาครับ ulti มัน cooldown ค่อนข้างเร็วนะแถมแผ่นนี้ได้เกาะเยอะขึ้นโคตรเยอะเลยนะครับผม โอ้โอเคตาย <laughs> ลาก creep ครับ ulti ครับ อันนี้เล่นได้ครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเคตาย สวยฮะประมาณนี้ เดี๋ยวเกมนี้น่าจบเร็วไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ช่วง กลางเกมเป็นต้นไปนะครับสำหรับเกมต่อไปแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดช่วงกลางเกมมาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นดาบคีนะครับก็ ขึ้นเหมือนเดิมเลย spear Oni Arm แล้วก็ดาบคีนะครับ อย่างที่บอกก็คือเราเล่นเซตเป็นแบบว่า คล้ายๆเซตแพนด้าเมื่อก่อนนะครับที่มีคีเนาะ เพราะว่า skill 2มันติดคีได้นะครับตอนที่มันทุบนะมันก็อาจจะ surprise damage ได้นะ ตัวบางนี่คือชุดเดียวเลยนะครับ อันนี้เหมือนเขาเห็นเราหรือเปล่า เฮ้ยเขาไม่เห็นนะ โอเคตาย เรียบร้อยฮะ
ช่วยดู เอนโซ
ตัวมันเฟกได้นะครับคือเราไม่จำเป็นที่จะต้อง damage ล้วนก็ได้นะครับ เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยตัวมันไม่ได้เอามาเพื่อแบบละลายแท้งหรืออะไรแบบนี้นะครับผมคือตัวมันค่อนข้างอ่อนแอกับตัวออก item เกราะระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการที่มัน build damage ล้วนไปเลยเนี่ยแล้วมันไปเจอพวก offlane ธรรมชาติที่แบบมีเกราะบ้างเนี่ยมันจะเล่นยากอันนี้ตายนะครับ สวยฮะ โอ้โอ้โอ้ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่โอ้โห โดนใบฮะ
ถูกส่งออกไปแล้ว
แต่เกมนี้ผมว่าออกกอสะท้อนน่าจะ ชิลแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ damage เราน่าจะพอไหวๆชิลนะฮะ
ระวังพุ่มไม้ด้วยระวังพุ่มไม้ด้วย
มีต้นดัน wave ก่อนนะครับ เพื่อน เสียโอเค
พุ่มไม้
<laughs> กูกำลังจะบอกว่าเพื่อนเสียใจก็สวยนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ dark เล็กอยู่
โจมตี ยีน่าเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วอ้อมปิดได้นะครับเดี๋ยวน่าจะถอยมาลายนี้นะ
An ally has been defeated.
โอเคมีตัวเลย
Onslaught. Shut down.
มีอยู่เช็คพุ่มนะครับผม ulti เช็คพุ่มนะเฮ้ยตาย เฮ้ยเคนอยู่เพื่อนโอเค <laughs> คนนำรอดคนตามตาย
Ally has been defeated. Been defeated.
เก็บ stack ก่อนนะครับ อันนี้2-1 ulti หน้าตายครับ โอเคฮะตายครับ
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่จริงๆเกมนี้ damage ล้วนก็ได้นะแต่ก็ต้องระวังนิดนึง เข้าไปอาจจะไม่ได้ออกมา <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เล่นได้นะครับเขาเหมือนอยากจะฝืนเล่นนะเขาปล่อย dark บนนะครับ เรารับ damage ได้เยอะอยู่นะครับ โอเคเขาไม่มานะ หาเลยครับ โอเคไม่อยู่ นี่เดี๋ยวตีล่อนะครับ คือถ้าเขาเห็นโผล่เนี่ยเขาอาจจะอยากมาปิดนะ แต่อย่าไปล่อลึกมากนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะเพื่อนอาจจะซ้อนไม่ทันนะแต่ข้างล่างโดนแล้วนะครับ แต่น่าจะ solo queue อยู่ โอเค โอ้โห มาจริงนะ มาล่าง ปล่อยบนมาล่าง โอเค ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง
ขอโทษ
อันนี้ถ้า mage มี Impact ออกกันเวทก็ได้นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มี Impact กับผมนะตอนนี้ เป็นตัวเลนนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ย น่าตายจัด โอเค อันนี้แซมแลมนะ คอมโบพลาดนะครับ รองเท้าเกาะ <laughs> กูก็ว่าทำไมมันถึก เห็นไหม คือแบบพอมันขึ้นเกาะนิดๆหน่อยๆนะ มันแบบ มันจะ burst เบาระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่คนก็อย่าไปมองว่าเฮ้ย พี่แม่งไม่เห็นเก่งเลย ตัวมันก็โอเคอยู่นะ เฮ้ย เล่นแล้ว
An enemy has been defeated.
การ buff มาทำให้มันเล่นง่ายขึ้นนิดนึงนะครับ ก็คือมันได้เกาะเยอะ มันได้ลด cooldown มันทำให้มันแบบรู้สึกว่ามันใช้ skill 2ได้แบบเร็วขึ้นระดับหนึ่ง เหมือนมีลด cooldown เพิ่มขึ้นอ่ะ 10% อะไรประมาณนี้นะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันน่าตายจริงๆ <laughs> เฮ้ย เล่นได้นะ เล่นได้ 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 ดึงหน่อย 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 ไหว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  เฮ้ย ไหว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 ยาวๆ ปึ๊บ เรียบร้อย ต่อได้ครับ โอเค เฮ้ย ยังไง เกี่ยวกันมา โอเค สวยฮะ เห็นไหม พอมีเกาะสะท้อนชิ้นหนึ่งนี่ ชิลเลยนะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกตานะครับ ที่จะแบบออกเกาะสะท้อนนะ บางตาก็ damage ล้วนก็ได้นะครับ น่าจะชิลกว่า เดี๋ยวพยายาม ulti หาเคนนะ เฮ้ย ทุบโดนเคน <laughs> อะไรวะเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเรา
อันนี้ไม่ได้แบบว่ามองเห็นนะครับ แม่งทุบโดนเฉย โอเคฮะ ตีไป จบแล้วครับ อ้าว <laughs> อันนี้สวย ฟิกมาโดนทุบต่อ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับ Biron ในแพทปัจจุบันเนาะ ก็สำหรับผมเนี่ย ผมคิดว่า ก็เป็นทางเลือก offlane ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคนะครับผม แต่ถ้ามี skin ก็น่าจะโอเคกว่านี้นะครับผม ก็ ส่วนตัวคิดว่า มันค่อนข้างค้ำ fight ได้ดีนะครับ แต่ว่าเป็นตัวละครที่ ถ้าเข้าพลาดก็ตายเลยนะครับ feel แบบว่า Allain เลยนะครับ คือมันคือพี่น้อง Allain ครับ แขนสั้นเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นก็ น่าจะโดนบูลลี่เหมือนกัน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Biron patch ปัจจุบันก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับว่าเราควรเล่นประมาณไหนนะครับ combo ประมาณไหนเนาะแล้วก็เลี้ยง stat ยังไงนะครับผมนี่ผมได้ทุกตาเลยนะครับผมทุกตาในอำเภอเลยนะนี่เห็นไหมทำ damage เยอะแล้ว damage เยอะนะครับนี่คือ Biron นะครับผมเจอกันฮะ